ซ้อมพายเรือนะครับ เตรียมแข่งขันเรือยาวนะครับ อยู่ที่ท่าน้ำวัดศรีบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัด Sisaket นะครับ บริเวณของลำห้วยทับทันนะครับ